أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตา ปราณีความจำเริญความโปรดปรานและทางนำ จากพระผู้เป็นเจ้าของเราที่แท้จริงนั่นคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบแด่ท่านพี่น้อง ผู้ที่ติดตาม รับชมรับฟังรายการทุกๆท่านนะครับ ท่านพี่น้องครับ ตอน2ตอน หรือ3ตอนที่ผ่านมาเราได้พูดเกี่ยวกับอิควานกลุ่มอิควาน เราพูดด้วยความเป็นวิชาการพี่น้องวิชาการ ไม่ได้โมโหไม่ได้อะไรสบายๆหัวเราะด้วยซ้ำไปแต่เราพูดแบบวิชาการเราเอาคำที่เขาอ้างมาเนี่ย มาแย้งให้ฟังเขาอ้างแบบนี้นะ เราไม่ได้อุปโลกคำที่เขาอ้างมาพี่น้องเราไม่เหมือนบางคนนะ บางคนนี่ยกคำอ้างมาทั้งที่เราไม่ได้อ้างแบบนั้นเลยนะแล้วมาโต้คำอ้างนั้นทำราวกับว่าเขาโต้เราได้แล้วเปล่าแต่เราไม่ใช่นิสัยแบบนั้น มันจะมีความไม่ซื่อสัตย์อยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า สร้างภาพว่าฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งเขาพูดแบบนี้ และก็โต้จริงๆเขา ไอการที่ยกว่าฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งพูดแบบนี้แล้วก็โต้เนี่ยจริงๆฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่ได้พูดแบบนั้นเลย เพราะการพูดแบบนั้นเนี่ยมันโต้ง่ายเขาเลยไม่พูดแต่คุณน่ะรู้ว่าถ้าพูดแบบนี้มันโต้ง่ายก็เลยอุปโลกสร้าง คำ อ้างของอีกฝ่ายหนึ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้อ้างนะแล้วก็ยกขึ้นมาให้คนได้เข้าใจว่าอีกฝ่ายหนึ่งพูดแบบนี้และตัวเองก็โต้และก็สร้างภาพว่าตัวเองโต้ได้แล้วเราไม่ใช่แบบนั้น เราเนี่ยมีคนไปคุยกับคนที่เป็นอิควานเลยก็ว่าได้ ปิดห้องคุยกันเลย แล้วก็มาเล่าให้ฟังว่าเขาอ้างมาแบบนี้อาจารย์เขาอ้างแบบนี้แบบนี้แบบนี้นี่แหละหนึ่งในนั้นก็คือว่าเรื่องกษัตริย์ซาอุดีที่บังคับให้อุลามะออกคำตัดสินว่าอิควานไม่ใช่อะลิสซุนนะห์ซึ่งอาจารย์อามีนโต้ไป2-3 ตอนแล้วละเอียดมากเลยโต้ละเอียดมากทีนี้อาจารย์อามีนเดี๋ยวเราต่อกันเลยดีกว่าเดี๋ยวจะเวลาน้อยด้วยนะครับว่าเรื่องกษัตริย์มีประเด็นอย่างไรไหมถ้าไม่มีเดี๋ยวกระทบต่อในประเด็นต่อไปที่เขาอ้างมาเชิญครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
ครับอาจารย์
อาจารย์ชริฟอยากจะคุยเรื่องระบบกษัตริย์และเรื่องการเชื่อฟังผู้นำ
ครับ
นิดนึงนะ คืออิสลามเนี่ยไม่ได้กำหนดรูปแบบ ตายตัวว่ายุคหนึ่งหรือยันกิยามะห์เลยต้องรูปแบบนี้เท่านั้นแบบอื่นไม่ได้
ครับ อืม อืม
ไม่ใช่ มันขึ้นว่าสมัยใดสมัยหนึ่งหนึ่งเนี่ย
ครับ
ระบบไหนดีกว่าและสถานการณ์จะไปทางไหนกว่า
อืม
ใช่ไหมถามว่า หลังจากท่านนบีจากไปเนี่ยบรรดาสี่คอลิฟะห์เนี่ยขึ้นมาเป็นผู้นำเนี่ยนะ ผ่านการเลือกสรรที่ต่างกันนะ
อืม
ผ่านการเลือกสรรที่ต่างกันอบูบักรก็มีการขึ้นมาอีกแบบอุมัรก็อีกแบบ
ครับ อืม
อุมัรก็อีกแบบ
ครับ
อาจารย์ชริฟตอนที่ท่านอบูบักร จะให้อุมัรขึ้นเนี่ยอบูบักรก็ปรึกษาไม่กี่คนเองในกลุ่มของเขา
อืม อ๋อนะ
ในกลุ่มของเขา แล้วก็มีฝ่ายที่ค้าน
อืมอืม
อบูบักรก็ไม่ถือว่าจะเอามาเป็นน้ำหนักการฟัง
ครับ
เพราะอบูบักรถือว่าปรึกษาเฉพาะอาวุโสแล้ว
อืม
อบูบักรก็เลยตั้ง หลังจากได้ถามคนนั้นคนนี้แล้ว
อืม ครับ
อบูบักรก็เลยตั้ง
อืม
และหลังจาก ท่านอุมัร เสียชีวิตคือก่อนที่อุมัรจะเสียชีวิตเนี่ย
อืม
อุมัรโดนแทงใช่ไหม
โดนแทงใช่
อุมัรก็ให้ชูรอกันในหมู่ซอฮาบะห์แค่6 คน
โน
6 คน
ว่าจะเอาใครแทนท่าน
ว่าจะเอาใครแทงท่านอาจจะมีบางรายงานมาเสริมว่าไปถามชาวบ้าน
อืม อืม
ว่าใน6 คนนี้จะเลือกใครห้ามเลือกเกิน6 คนนี้เอา6 คนนี้พอ
อ๋อ
ใช่ไหมถามว่าซาอุดีเขาก็ทำอย่างนี้ถ้าเขาจะทำอ่ะ
อืม อาจารย์หกคนเนี่ยเราชาวบ้านที่เป็นแสนเป็นละเป็นหมื่นเป็นแสนไม่รู้เรื่องหรอก
ใช่ ไม่รู้เรื่องเราบางทีก็
เขาทำมาหากินไม่ได้อะไร
ใช่ แต่อาจจะรู้ตรงที่ว่าใน6 คนนี่เป็นซอฮาบะห์ที่มีชื่อเสียง
แต่ มีชื่อเสียง
ก็อาจจะคนนี้ก็ได้คนนี้ก็อะไรก็ว่ากันใช่ไหมนี่คืออิสลามไม่ได้บอกว่าถ้าจะเลือกผู้นำ
อืม
เหมือนเลือกอบต
อืม
มาลงเสียงหมดทั้ง100 คนทีนี่ใครเงินหนาก็ไปทั้งนั้นเละหมดเนี่ย
โอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่อืม
ใช่ไหมล่ะมันมีเงื่อนไขของมันและหลังจากอุสมานตายไปแล้วเนี่ยหลังจากท่านอุสมานตายไปแล้ว
อืม อืม เดี๋ยวอุสมานตายแล้วใช่ไหม
ถูกสังหาร
อืม
ท่านอาลีขึ้น
อืม
ฝ่ายซีเรียไม่รู้เรื่องนะ
ฝากนู้นไม่รู้เรื่อง
ฝั่งนู้นไม่รู้เรื่องเลย
อืม
ฝั่งนู้นไม่รู้เรื่อง
รู้อีกทีก็แต่งตั้งแล้ว
ไม่รู้เรื่องตกลงเนี่ย การที่ฝั่งนู้นไม่รู้เรื่องเนี่ย ท่านอาลีไม่ใช่คอลิฟะห์ใช่ไหม
ไม่ใช่ก็ใช่เขามีใบอาถูกต้องแล้ว
แล้วก็เลยไม่รู้ว่าตกลงไอ้รัฐอิสลามที่คุณพูดนักหนาเนี่ยมันแบบไหนสักที
เออพูดไม่เคลียร์นะ
เนี่ย นั่นนะพูดไม่เคลียร์อาจารย์ชริฟ
แล้วไปว่า ซาอุดีอีกใช่ไหม
ในมุสนัดอิหม่ามอะห์มัด
อืมอืม
มีหะดีษที่ท่านฮุซัยฟะห์บินยามานรายงาน โดยบอกไว้ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กล่าวไว้ว่า
สลัม อืม
ตะกูนุนนูบูวะตุฟีกุมมาชาอัลลอฮุอันตะกูนะ
อืม
ตำแหน่งนบีเนี่ยจะอยู่ กับพวกท่านจะอยู่ในหมู่พวกท่าน
อืม
ตราบเท่าที่อัลลอฮ์เนี่ยประสงค์ผมจะอ่านวรรคที่สำคัญนะ
อืม ครับ
และท่านนบีก็พูดต่อว่าซุมมะหลังจากตำแหน่งนบีเนี่ยหลังจากตำแหน่งนบีเนี่ยนะ
อ่าอ่าอ่า
ตะกูนุคิลาฟะตุนอะลามินฮาจินนุบูวะติฟะตะกูนุมาชาอัลลอฮุอันตะกูนะ
อืม
และหลังจากตำแหน่งนบีจบไปคือนบีเสียไปเนี่ยนะ
ก็จะมี
ก็จะเกิดคีลาฟะห์ตัวแทนของท่านนบีหรือคอลีฟะห์ผู้นำรัฐอิสลามบนแนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อืม ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับ
ตามที่พระองค์อัลลอฮ์เนี่ยทรงประสงค์จะให้มันมีมา
อืม
ซุมมาและหลังจากนั้น
อ่ะหลังสี่คอลิฟะห์ง่าย
หลังสี่คอลิฟะห์คือนักวิชาการอธิบายว่าหลัง จากนบีและมีคอลิฟะห์เกิดขึ้นก็คือสี่ท่าน
สี่ท่าน
อบูบักรอุมัรอุสมานอาลี
อ่ะ หลังจากนี้นบีบอกเป็นไง
และหลังจากนี้นบีก็บอกซุมมาตะกูนุมุลกันอาฎอนฟะยะกูนุมาชาอัลลอฮุอันยะกูนะ
อืม
และหลังจากนั้นเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้ระบบกษัตริย์แต่เป็นระบบกษัตริย์ที่ยังดีอยู่
อ๋อมีกษัตริย์เลย
ใช่เกิดขึ้นมา
อืม
ตามที่พระองค์อัลลอฮฺทรงประสงค์ก็คือมุอาวิยะห์อิบนุอบีซุฟยานรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา
อืม อืมกษัตริย์เลยเนี่ยตรงเป๊ะเลยอาจารย์ตรงเป๊ะเลย
ใช่ และก็ต่อมานี่แหละซุมมาตะกูนุมุลกันญะบรียะตันฟะตะกูนุมาชาอัลลอฮุอันตะกูนะ
เอาแล้วทีนี้กษัตริย์เป็นไงละ
หลังจากนั้นก็จะเป็นกษัตริย์ชั่ว
โอ้
กษัตริย์ทรราช
ตรงเป๊ะเลยตรงกับที่เกิดเลย
หลังจาก เพราะอะไรหลังจากมุอาวิยะห์ตายไปเนี่ย
ยาซิด
คนต่อๆมาก็ไม่ค่อยดีแล้ว
โอ้โห
แต่
ตรงเลย
การที่คนต่อมาไม่ค่อยดีไม่ได้แปลว่าไม่ใช่รัฐอิสลามเป็นรัฐ secular เป็นประชาธิปไตยคอมมิวนิสต์เป็นอะไรล่ะไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่รัฐอิสลามนี่แหละ
ยังเป็นรัฐอิสลามเพราะอะไรซอฮาบะห์บัยอะห์
ใบอาให้สัตยาบัน
ถามง่ายๆมีสลัฟหรือนักวิชาการคนใด
อืม ทำไม
บ้าง ที่ระบุว่าการที่ท่านฮุเซนรอฎิยัลลอฮุอันฮุต่อสู้กับยะซีดบินมุอาวิยะห์
อืม
เป็นการกระทำที่แบบอิสลาม
ยังไงเอาใหม่สิเอาใหม่สิไม่ใช่
คือ การที่ท่านฮุเซนเนี่ย
ฮุเซนหลานนบี
ต่อต้านยะซีดบินมุอาวิยะห์
ยาซีดซึ่งเป็นกษัตริย์ยังตอนเป็นแล้วใช่ไหม
เป็นกษัตริย์ตอนนั้นเป็นผู้ปกครองกษัตริย์เนี่ย
อืม
การที่ท่านฮุเซนต่อต้านยะซีดบินมุอาวิยะห์เนี่ย
อืม
มีใครบ้างบอกว่าการต่อต้านนั้นคือแนวทางของอิสลามเลย
มีใครบ้างไหมไม่มี
ไม่มีนักวิชาการมองว่าการกระทำของท่านฮุเซนเนี่ยเป็นการวินิจฉัยแต่ผ
ผิดิ
ดพลาดไปวินิจฉัยผิดืไปแต่ท่านได้รับการมอบ
อ ม
ผลความดีให้อันเนื่องมาจากท่านในโดนโซลิม และท่านเนี่ยจริงใจคิดว่าสิ่งที่ท่านทำนี่ถูกแต่อย่าลืม
อ๋อ อืม
ตอนที่ท่านฮุเซนรู้ความจริงแล้วว่าตัวเองโดนทรยศจากพวกชีอะห์
อืม
ท่านฮุเซนนี่ถอยนะ
ถอย
บอกว่าจะขอให้สัตยาบันกับยะซีด
ทั้งที่ยาซิ
แต่อิบนุซิยาดไม่ยอมทหารของยะซีดไม่ยอม
ก็โดนฆ่าว่าไปนั้นมันเรื่องมีเรื่องราวอยู่
ใช่ไหมแต่ผมกำลังจะบอกว่าตกลงอะไร
ตกท่านฮุเซนเนี่ยยอมรับยาซีดให้เป็นผู้ปกครองเป็นกษัตริย์
ตกลงไม่ใช่อิสลาม ใช่ ให้เป็นผู้ปกครองเป็นกษัตริย์
หลานนบียอมรับ
ยิ่งกว่านั้นซอฮาบะห์ส่วนใหญ่
อืม
แทบจะเป็นอิจมะแล้ว
เอกฉันท์ไปเลย ทำไม
ยะซีดเป็นผู้นำของอิสลามเรียกว่าอามีรุลมุมินีนได้แม้ว่าจะเป็นคนชั่วแต่เป็นผู้นำของผู้ศรัทธา
เป็นผู้นำอ่ะผู้นำจะชั่วจะดีอีกเรื่องหนึ่งไง
เป็นผู้นำของผู้ศรัทธา เป็นผู้นำ
ใช่
ส่วนชีอะห์ถ้าฟังอยู่แล้วจะโวยวายเดี๋ยวเราไปก่อน
ชีอะห์เนี่ยเราโต้ไปแล้วอย่ามาสนอย่ามาเพิ่งยุ่งตอนนี้ก่อน
คือ เดี๋ยวหลังรอมฎอนค่อยว่ากัน่เพราะว่าช่วงรอมฎอนเห็นเที่ยวโผล่มาอีกแล้ว
นี เราคุย เราคุยเฉพาะซุนนะห์นะชีอะห์เดี๋ยวค่อยเวอร์ชั่น
ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละถามว่า แล้วตกลงถ้าสมมุติระบบกษัตริย์ไม่เรียกว่าอิสลามแล้วไบอะห์ทำไมไบอะห์คือของอิสลามใช่เหรอ
อืม
ไบอะห์คือสัตยาบัน
อืม ใช่ถูกต้อง อ้าวจบประเด็นนี้เดี๋ยวมีอีกประเด็นหนึ่งคนที่บอกว่าอุลามะซาอุดีเนี่ย ตัดสินว่าอิควานไม่ใช่อะลิสซุนนะห์เนี่ยก็เฉพาะอุลามะซาอุดีเท่านั้นนี่พูดอย่างนี้ไม่รู้เรื่องเลยเลยนะ
ไม่มีความรู้
ไม่รอบคอบเลยพูดแบบนี้
ไม่มีความรู้ไม่รอบคอบ
ทำเรากับอุลามะในโลกนี้เนี่ยมีซาอุดีอย่างเดียวที่บอกอิควานไม่ใช่อะลิสซุนนะห์
ก็พูดอย่างเงี้ยชัยเราก็พูดเหมือนกันคนที่บอกว่าชัยเราไม่ถูกก็ซาอุดีเท่านั้น
เออนั่นแหละ
เอาอย่างเงี้ยอาจารย์ชริฟไอ้นี่พูดจากความจริง
อืม
หลังจากปฏิวัติอิหร่านยุคใหม่เนี่ย
อืม อืม
โลกยุคใหม่ ที่บอกว่าชีอะห์เป็นแนวทางที่ผิดแนวทางที่ไม่ถูกก็ลูกศิษย์ซาอุดีหมดนะ
ยุ่งเลยคนนี้
ตกลงก็ไม่จริงใช่ไหมชีอะห์ก็ถูก
นั่นแหละประเด็นมันอยู่ที่ว่าอุลามะซาอุดีเนี่ยพูดถูกไหมข้อที่หนึ่ง
ผมกำลังจะบอกว่าต่อให้เหลือแต่ในซาอุดีแล้วมันถูกไหมล่ะ
ถูกไหมล่ะประเด็นคือมันถูกไหม
ถามหน่อยสิ
อืม
สมัยจะก่อตั้งประเทศซาอุดีเนี่ยสมัยของอิหม่ามมุฮัมมัดอิบนุวะฮาบเนี่ย
อืม
เอาซุนนะห์อยู่ไหนเอาชี้มาหน่อย
ก็ไม่หาไม่เจอนะก็
ไม่เอาภาพเอาสังคมนะเอาสังคมนะอาจจะมีซุนนะห์คนสองคนโผล่อยู่ตามดินแดนต่างๆเนี่ยว่ากัน
อืม มาเอาภาพรวมดิภาพรวมดิ ภาพรวมดิ
เอาแนวทางสลัฟมาอยู่ไหน
ก็หาไม่ค่อยเจอนะอาจารย์นะ
ไม่นับอิหม่ามชาวกานีอิหม่ามซอนอานีนะที่อยู่เยเมนไอ้นั่นมันรายบุคคล
รายบุคคลแต่ว่าเอาภาพรวมของสังคม
ใช่
ก็ต้องซาอุดีอ่ะซาอุดีที่อิหม่ามมูฮัมมัดมาสถาปนาเป็นคนจน
ก็ตอนซาอุดี เอาอย่างนี้มหาลัยซุนนะห์เนี่ยในโลกนี้
อืม อืม
มหาลัยซุนนะห์ มหาลัยคณะใหม่จะพูดในเข้าใจ
อืม
อยู่ที่ไหนบ้างอะ
ซาอุดี
ซาอุดีที่เหลือที่อยู่ต่างประเทศนั้นซาอุดีไปสร้างทั้งนั้นเลย
ไปสร้างเป็นเครือข่าย
อาบูบักของ ปากีสถานมหาลัยซาอุที่จาการ์ตาคือเอาแบบไม่เกี่ยวกับซาอุดีเนี่ยเอามาเลย
อืม อืม เออนะ
เอามาหน่อย
แล้วก็อาจารย์มันรอคือประเด็นคือกษัตริย์ไอ้อุลามะซาอุดีพูดถึง
ไม่เกี่ยวอะไรกับซาอุดีเนี่ย คือประเด็นผมมันจะบอกซาอุดีเนี่ยเป็นประเทศนำนะในการเผยแพร่ซุนนะห์
อืม
ฉะนั้นไม่แปลกก็ถ้ามันจะมาจากซาอุดีมันจะไปตรงไหนอะ
จะไปตรงประเด็นคือไปตรงไหน
ที่ตรงไหน
ข้อที่สองทำเรากับอุลามานอกซาอุดีเขาไม่พูดถึงอิควานกันเลย
ข้อที่สอง
ทึกทักว่าอุลามานอกซาอุดีเขาไม่แตะอิควานเลย
ใช่
อัลลอฮ์คนที่เป็นอาจารย์ไม่น่าพูดแบบนี้เลย
อาจารย์ชริฟเชคอัลบานีอยู่ซีเรียก็พูด
เชคอัลบานีเนี่ยบอกว่าอิควานไม่ใช่อะลิสซุนนะห์แต่
ทำสงคราม
ทำสงครามกับอะลิสซุนนะห์ด้วยซ้ำไป
เชคบานีอยู่ซีเรียเชคมุกบินบินฮาดีอยู่เยเมน
อ่ะไม่ใช่ซาอุดี
พอแล้วจบแล้ว
แล้วก็ไม่รู้อีกเท่าไหร่ไป
จบแล้ว
คนที่รู้อาหรับไป search เองดีกว่าไปค้นเองรู้หมดอะ
อียิปต์ก็มี
เชครัสลาน
รัสลานเชควาซอบีเชคอะไรล่ะบางที
โอ้อยู่อียิปต์แหล่งอิควานเลย
จำชื่อไม่ค่อยได้มันเยอะ
แหล่งอิควานเลยนั่นน่ะ
ใช่
พูดมาได้ว่าซาอุดีประเทศเดียวที่บอกว่าอิควานไม่ใช่อะลิสซุนนะห์ พูดมาได้อาจารย์ แล้วก็อ่ะหมดประเด็นนี้
หมดประเด็นนี้
อ่ะหมดประเด็นโอ้โหยาวเลย
ทีนี้ผมอยากจะบอกว่า
เรื่องกษัตริย์เรื่องอุลามะเนี่ย
คือ คนที่บอกว่า ยุคนี้ไม่มีรัฐอิสลามเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาคิดอะไรถึงได้พูดอย่างนี้
อืมนั่นน่ะสิ
ยุคนี้ไม่มีรัฐอิสลามเลยเขาพูดอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็รัฐอิสลามคือเอาเป็นว่ายุคนี้ ใครไม่ใช่อิควานแล้วครองอำนาจก็ไม่เรียกว่ารัฐอิสลามทั้งนั้นแหละแต่ว่ากันให้ตรงๆใช่ไหมล่ะ
โอ้ เอากันเองเลย
ใช่ไหมล่ะ
อืม
คือคุณนิยามรัฐอิสลามจากไหนอะถ้าผมนะ รัฐอิสลามคือรัฐเตาฮีด
แน่นอนเตาฮีดอิสลาม
ไม่ได้ใส่ใจแล้วว่าจะนั่งเป็นกษัตริย์หรือจะนั่งเป็นคอลิฟะห์หรือจะนั่ง เป็นหัวหน้าเผ่าหรืออะไรก็แต่ปราบเตาฮีดนะรัฐอิสลามทั้งนั้นแหละ
อืม
เพราะนบีเนี่ยถูกส่งมา
อืม
และอะไรเพราะนบีบางคนก็เป็นกษัตริย์
นบีดาวูด
นบีสุลัยมาน จบโอเวอร์
เออจบ <laughs> แล้วก็นบีออกมาเป็นกษัตริย์ด้วยนะอัลลอฮ์อ้าวก็
ประเด็นไม่เดี๋ยวผมย้ำอยากจะย้ำจุดนี้มาประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่าจะกษัตริย์หรือไม่กษัตริย์
อ่า อืม
ประเด็นอยู่ที่ว่าปราบเตาฮีดไหมประทานโทษปราบชีริกไหมฟื้นฟูเตาฮีดไหม
ชิริกแล้วก็ สถาปนาฟื้นฟูเตาฮีด
เพราะนี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ส่งผู้ปกครองต่างๆคือบรรดานบีมายังโลก
อืม ครับ
นี่คือสิ่งที่ส่งมายังโลกคือเป้าหมายอาจารย์ชริฟและนี่คือการเมืองของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อะไรอะยกตัวอย่าง
อืม
หะดีษบทนึงซึ่งผมยกบ่อยมากในโซฮีฮ์ของท่านอิหม่ามบุคอรี
อืม ครับ
อุบาดะห์บินซอมิตรอฎิยัลลอฮุอันฮุซอฮาบะห์นบีได้บอกไปว่า
อืม
อินนีมินันนุกอบาอิลลซีนะบายะอูรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อืม
ฉันเป็นตัวแทนของเผ่าต่างๆอุบาดะห์บินซอมิตพูดซอฮาบะห์นบี
ใครพูดเนี่ย ซอฮาบะห์อืม
ฉันเป็นตัวแทนของเผ่าต่างๆที่ถูกส่งไปยังท่านนบีมุฮัมมัด
ครับ
ในยุคของมะดีนะห์หะดีษนี้อุลามะอธิบายว่าเป็นเหตุการณ์ในช่วงอพยพไปมะดีนะห์
อืม
เพื่อจะตั้งรัฐอิสลามแล้วตอนนั้น
ครับ
ฉันเป็นตัวแทนไป ที่ถูกส่งไปเพื่อให้สัตยาบัน สร้างรัฐอิสลามยอมรับว่านบีมุฮัมมัดเป็นผู้ปกครองรัฐ
อืม
แล้วเราให้สัตยาบันบนเงื่อนไขอะไร
อ่ะว่าไง
บายะนาฮูเราสัตยาบันต่อนบี
ต่อท่านนบี
อะลาบนอะไรอัลลานุชริกาบิลลาฮิชัยอะ
ไม่ตั้งภาคีไม่เทียบเคียงสิ่งใดกับอัลลอฮ์
สัตยาบันของรัฐอิสลามนี้คือสัตยาบันเตาฮีด
อืม
ก็คือสัตยาบันที่ว่าเราจะไม่ตั้งภาคีต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใด ต่ออัลลอฮ์ทั้งสิ้นด้วยสิ่งหนึ่งสิ่งใดต่ออัลลอฮ์ทั้งสิ้น
เทียบเคียงกับอัลลอฮ์อืม อืม
และสำนวนนี้หมายถึงเราจะทำสงครามกับชีริกด้วย
อืม
ซอฮาบะห์นี่เขาต่อสู้เพื่อเตาฮีด
รู้กันเลยอืมรู้กัน
ใช่ไหม
ถ้าพูดคำนี้เรารู้กันเลย
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือเรื่องไม่ฆ่าตัวเองไม่ทำซินะแล้วก็ว่ากันไป
ไม่โน่นไม่นี่ อืม
ยังไม่พูดเรื่องเศรษฐกิจเลยไหน
อืมนะ
รัฐอิสลามอันแรกหัวใจของรัฐอิสลามคือเตาฮีดดาวละตุตเตาฮีด
ครับ
เป็นดินแดนที่สร้างขึ้นเพื่อเตาฮีด
อืม
ฉะนั้นรัฐอิสลาม
ครับ
ไม่สนว่าผู้นำจะเป็นจะนั่งในตำแหน่งอะไรไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือถ้าผู้นำปราบชีริกนั่นหัวใจของรัฐอิสลาม
อืม ครับ
อาจารย์ชริฟ ถามว่ารัฐบาลตอลิบันนี่ตามข้อมูลที่ผมมีนะถ้าผิดหรืออาจจะค้านกับที่นักวิชาการอาวุโสบางท่านมีอันนี้เขาต้องวิเคราะห์กันต่อ
อืม อืม อืมอืมทำไมอาจารย์
รัฐบาลตอลิบันอัฟกานิสถานสมัยนั้น
สมัยไหน
สมัยที่ท่านมุลลออุมัรปกครองอยู่เนี่ย
อ๋อนี่สมัยก่อนเลย
สมัยที่ตอลิบันมีสมัยเดียวนะ
อ๋อก็สมัยนั้นนะอ่า
ก็สมัยนั้นก่อนที่อเมริกาจะเข้าไปล้ม
อืม
เรียกว่ารัฐอิสลามไหม
จะเรียกนะ
คุณไม่เรียกคุณบอกไม่มีไม่มีได้ยังไงรัฐบาลตาลิบันปราบพวกกราบกูโบ
โอ
ป้ราบตาริกัต
ทำ
จนกระทั่งพวกซูฟีบางกลุ่มในอัฟกันไปอยู่อเมริกาไปอยู่ฝั่งอเมริกา
อื
ไม่ชอบตาลิบัน
ม
รัฐบาลตาลิบันเอาหนังสือของอิหม่ามอาลีอิบนุอบิลอิสอัลฮานาฟี
ไปสอน
ชะเราะห์อะกีดะห์ตอฮาวียะห์สอนประชาชน
สลับตำราเลยสลับเลย
ใช่
อ๋อ
รัฐบาลตาลิบันตัดมือที่ข่าวที่ออกทั่วโลกว่านี่มันเลวมันกดขี่ผู้หญิง
อะกีดัต
ขว้างคนอย่างเงี้ย
อ๋อเดี๋ยวอีกตำราของอิหม่ามอิบเนอบีอิสเนี่ย
ตำรากิดะห์สลัฟ
อะกีดัตสลับอ๋อ
ใช่ รัฐบาลตาลิบันนะฉันเช็คระเบียบว่ารัฐบาลตาลิบันสู้กับชีอะห์ด้วยในยุคที่คนทั้งหลายเนี่ยบางกลุ่มเนี่ยยังเป็นมิตรจูบปากกับชีอะห์อยู่เลย
อืม อืมโอ้โหละเอียดนะ
นี่ยังไม่พูดซาอุดีอ่ะ
เออ
ซาอุดีนี่เราก็รู้กัน
<laughs> อ่า
ก็ฟื้นฟูเตาฮีด
อืม
ฉะนั้นผมถามหน่อยว่าที่ท่านเรียกว่าอียิปต์เป็นรัฐอิสลามเนี่ย
อ่า
ผมก็โอเคถ้าจะเรียกมันก็เป็นรัฐอิสลามในระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่ง
แต่ถามว่าน้ำหนักอะ
โอ้ไม่ต้องพูดเราบอกแล้ว
เทียบกับอัฟกันก่อนสิ
เอายังไม่ต้องหาซาอุดีนะ
คือรัฐอิสลามจะเป็นรัฐอิสลามไม่ได้ดูที่มีตึกใส่สูทเท่ๆนะไม่ใช่ไงไม่
โอ้เนี่ยอย่างเราใส่กันเท่ๆไม่ใช่
มีแต่อิฐก็เรียกรัฐอิสลามได้
กูโบยังอยู่เต็มไปหมด
ใช่อะ
อืม
ขึ้นมาอียิปต์
อืม
ผู้นำ มุรซีพูดยังไงอะ
ทำไม
ตัดมือไม่ใช่กฎหมายอิสลามนี่
การเฆี่ยนคนทำซินาไม่ใช่กฎหมายอิสลาม เป็นการวินิจฉัยเท่านั้นเองโอ้โห
คือเป็นการวินิจฉัยก็คือไม่ใช่หลักการนั่นแหละ
ไม่ใช่หลักการ
เป็นแค่ความเห็นคน
ความเห็น
มนุษย์
มนุษย์ โอ้โหอาจารย์นี่ขนาดพวกบิดเบือน
วัสซาริกุวัสซาริกตุฟักตอูไอดีฮุมานอัลลอฮ์ให้ตัดมือหัวขโมยชายหญิง
อาจารย์ กลุ่มที่หล งผิดในยุคสลัฟนี่ไม่พูดแบบนี้เลยนะ กลุ่มที่หลงผิดในยุคสลัฟไอ้เรื่องตัดมือเรื่องเฆี่ยนคนทำซินาเขาไม่ค้านเลยนะ
คืออาจารย์ชริฟผมขอพูดความจริงเลยนะถ้ามีการปกครองเกิดขึ้นเนี่ยเรากับอาชัยรอเนี่ยยังไปกันได้หลายเรื่องนะ
อืม
คืออาชัยรอไม่ได้ค้านกับเราในเรื่องที่มันไม่เกี่ยวกับมันฮัจญ์
อืม
เช่น อาชัยรอก็คงไม่ยอมรับชีอะห์
อืม
อาชัยรอก็คงยอมรับว่าตัดมือเป็นหลักการอิสลามแบ่งมรดกก็ต้องแบ่งเท่ากัน
อ่า แล้วก็เท่ากัน
ดอกเบี้ยก็ฮารอมดนตรีก็ฮารอม
เท่า คืออาจารย์เท่ากันในที่นี้คือเท่ากันในที่เหมือนเรากับอาชัยรอเหมือนกัน
ใช่เหมือนกันคือยังไปกันได้หลายเรื่อง
อืม
ไม่ใช่มาพอเดี๋ยวพอรัฐอิสลามมาเดี๋ยวดนตรีก็ไม่ฮารอมแล้ว
อ่าเห็นไหม
เพราะอุลามะใหญ่ก็บอกว่าฮาลาล
เอออาจารย์ถ้าจะพูดเอาละเอาเรากับอาชัยรอไปกันได้หลายเรื่อง
คือเรื่องฟิกเนี่ยอาชัยรอเขาฟิกชาฟีอี
อืม
ใช่ไหมก็ตรงกัน
ครับ
อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะอะไรล่ะ
อาจารย์ หมดเวลาแล้วยังไม่ได้คุยเรื่องไอ้นี่เลยเหรอเดี๋ยว
ก็ว่ากัน
<laughs> เดี๋ยวตอนหน้า
คืออยากขยี้เรื่องรัฐมานานแล้วเนี่ย
เออโอ้ยละเอียดยิบเลยนี่เป็นทรายเลยเนี่ย
เรื่องการปกครอง เรากับอาชัยรอนะคือถ้าจะอยู่ร่วมประเทศนะในแง่การเมืองนะ
อ่าอ่า
ในแง่การเมืองยังอยู่กันได้นะ
อืม
ถ้าอาชัยรอขึ้นปกครองเนี่ย เขาประกาศญิฮาดแล้วก็ต้องไป
อาจารย์อาชัยรอเขาล้มผู้นำหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มี
โอ้
ไม่มี
อิควานล้มผู้นำโอ้โหหลายเรื่องเนี่ย
เนี่ยแหละมาใหม่เลยเนี่ย
อิควานเนี่ยมาแนวการเมืองอันตรายอ่ะ
ใช่อันตราย
มาแนวแบบจะล้มผู้นำโค่นล้ม
อาชัยรอก็อุลามะชัยรอเดิมๆเนี่ยก็ยอมรับว่าชีอะห์ไม่ใช่มุสลิม
เสียเลือด เสียเลือดเสียเนื้อเนี่ยอิควาน
ถ้าจะชีอะห์อยู่ในรัฐของเราจะปล่อยให้มัน โผล่หัวไม่ได้
อืม
อะไรอีกอะ
ครับ
เช่นถ้าจะแบ่งมรดกก็ต้องแบ่งเหมือนที่หลักการอิสลามยืนยัน
ใช่
อาจารย์ชริฟยิ่งไปกว่านั้นอาชัยรอนี่ไม่บอกนะว่าซะกาตนี่วาญิบหักเป็นเงินเดือนนะ
อืม อ๋อ
เหมือนอาการวิเคราะห์ของบางคน
อ่าอ่าอ่า
รู้ใช่ไหม
อ่าประมาณนั้นพอจะรู้มาบ้าง
นั่นแหละ
อ้าวเดี๋ยวมาตอนต่อไปดีกว่าอาจารย์ผมตั้งโจทย์ว่าไง
สุดท้าย อาชัยรอไม่ได้บอกว่าญิฮาดเนี่ยเป็นแค่ทหารป้องกันประเทศ
อืม
เข้าใจไหม
ไม่เข้าใจยังไง
คือญิฮาดนี่มีทั้งเชิงรุกเราเคยอธิบายไปแล้วในรายการเชิงรุกและเชิงรับ
เชิงรุกและเชิงรับ
บางคนว่าญิฮาดนี่คือทหารที่ปกป้องประเทศเท่านั้น
คือรุกรับอย่างเดียว
เหมือนทหารไทยนั่นแหละญิฮาด
รับอย่างเดียวไม่มีประรุกเขา
รับอย่างเดียวและที่กว่านั้นอาชัยรอไม่เคยพูดว่าคริสเตียนคือมุมินในกุรอาน
โอ้โห
เนี่ยเละหมดนะ
อาจารย์คริสเตียนจะเป็นมุมินได้ยังไงเรา ไม่ใครพูดเนี่ย
มี
โอ้โหไม่ได้ไม่ไหวเลยไงอ้าวพี่น้องเดี๋ยวโจทย์ข้อต่อไปที่อาจารย์ไม่ต้องตอบนี่เขาอ้างมาว่าไม่รู้จะตอบทันตอนหน้าหรือเปล่า <coughs> ละเอียดแต่ละข้อเนี่ย ซาลัฟเนี่ย เก่งเรื่องอะกีดะห์ แต่ว่าการบริหารจัดการการวางแผนนี่ ยังสู้เหมือนเขาสื่อมาสู้อิควานไม่ได้เขาสื่อแบบประมาณนั้นอ่ะ เขาไม่กล้าพูดตรงๆหรอกเขาไม่กล้าพูดตรงๆหรอกแต่เขาบอกว่าซาลัฟเนี่ยเก่งในด้านอะกีดะห์ แต่ว่าร่างการบริหารการจัดการการวางแผนต้องอิควาน โอ้พูดอย่างนี้นี่ประเด็นเยอะเลยนะเดี๋ยวตอนต่อไปพี่น้องติดตามให้ดีหมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราขอจากลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ดีกว่าจนกว่าจะได้พบกันในตอนต่อไปวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์